สวัสดีครับพบกับผมพี่ชายเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับพบกันในวันนี้ในเรื่องราวของไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำนะครับ ไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำนะครับ เป็นเรื่องราวที่คุยกันนะครับ ไม่รู้จักจบจากสิ้นเนื่องจากมีหลายรุ่นหลายโมเดลหลายยี่ห้อเหลือเกินนะครับ วันนี้นะครับ จะมานะครับช่วยนะครับแก้ไขปัญหานะครับในวงการสระว่ายน้ำ มีลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาคุณพิชา นะครับ สระว่ายน้ำที่เราใช้โคมไฟสแตนเลสอยู่แล้วนะครับ อยากเปลี่ยนเป็น ไฟสแตนเลสที่เป็น 300 วัตต์อยู่แล้ว อยากเปลี่ยนเป็น LED ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของโคมไฟใต้น้ำสแตนเลสนะครับยี่ห้อ Emaux นะครับโมเดล UL-S 300นะครับซึ่งเป็น 300 วัตต์สแตนเลสแบบมีเบ้านะครับโอเคหรือเป็นยี่ห้ออื่นนะครับที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนเป็น LED ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับลองเปิดให้ดูนะครับ หน้าสแตนเลสแบบนี้ 300 วัตต์นะครับแสงสว่างสูงนะฮะตัวนี้นะครับ โอเคให้ดูสีแบบนี้นะครับ warm white นะครับสว่างมากนะครับตัวนี้นะครับไม่สามารถเปิดได้นานนะครับ เวลาที่อยู่ไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่านะครับแตกง่ายมากนะครับความร้อนสูงนะครับ ไฟพวกนี้ต้องเปิดในน้ำเท่านั้นนะครับ ไฟใต้น้ำ underwater light นะครับโอเค เปลี่ยนก็ รุ่นนี้นะครับคลายน็อตนะครับตัวเดียว นะครับ โอเคคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟ 300 วัตต์นะครับ โมเดลพวกนี้นะครับ ULS 300 หรือยี่ห้ออื่นก็ดี Hayward Jacuuzzi ก็ดีนะครับ Pentair ก็ดีที่มีรูปทรงแบบนี้สแตนเลสเป็นกรวยแบบนี้นะครับโอเค ใช้งานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผมจะแนะนำ LED ที่จะมาใช้แทนตัวนี้นะครับ ต้องใช้ตัวไหนนะครับพอถอดออกมาเป็นแบบนี้ไฟลักษณะแบบนี้นะเราจะเปลี่ยนเป็น LED กันนะครับ แสงเดิมมัน warm white นะครับ เราอยากได้แสงแบบเดิมก็เลือก LED ที่เป็น warm white ได้นะฮะ ถ้าจะเป็นแสงไว้ขาวธรรมดาก็ยังได้นะครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลไปแล้วนะครับ โอเค เอาละมันสว่างแต่มันกินไฟสูง เปลี่ยนมันออกซะ เวลาเราจะเปลี่ยนเราจะทำยังไง เราจะเอารุ่นไหนมาแทนครับคุณพิชา นะครับ โอเค สังเกตนะครับไฟรุ่นนี้นะครับ มันจะมีลิงตัวนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกลิงนะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีโอเค ใช้น็อตตัวนี้ยึดนะครับ โอเคนะครับสำหรับสระไหนนะครับที่ลิงตัวนี้มันชำรุดแล้วนะครับ มองไม่เห็นรูนะครับ น็อตที่จะยึดแล้วนะครับ ก็นะครับให้ซื้อตัวนี้ไปใหม่นะครับ เวลาจะเปลี่ยนเป็น LED นะครับ ซื้อลิงตัวนี้เพิ่มไป 1 ตัวพร้อมกับน็อตนะครับโอเคนะโอเคถ้ามีอยู่แล้วใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเอาไฟชุดนี้ออกทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น LED นะครับ ที่แนะนำวันนี้นะครับก็คือ นะครับเป็นนะครับ ELS 300 นะครับ 252 ELS 300 L 3 252 นะครับ เป็นไฟ Emaux นะครับ เป็นนะครับแบบนี้นะครับ มีรุ่นที่เป็นนะครับแสงที่เป็น warm white เช่นเดียวกันกับแสงเดิม 300 วัตต์ และแสง white และมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ RGB นะครับ ไฟเปลี่ยนสีนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับโดยรีโมทนะครับ โอเคนะครับ ไฟรุ่นนี้นะครับ การซีลกันน้ำนะครับ ดีมากนะครับทำเป็นเคลือบเรซินเทเรซินมาแล้วเรียบร้อยสุดยอดมากนะครับ การกันน้ำแก้ไขปัญหามาอย่างดีหลอดเป็นแบบนี้นะครับ ติดตั้งยังไงคุณวิชานะครับโอเค เอาชุดนี้ออกไปเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็แปะตัวนี้นะครับ ยึดน็อตเข้าไปนะครับโอเค รูน็อตรูเดิมนะครับ ยึดเข้าไปนะครับน็อตตัวนี้นะครับ ยึดเข้าไปนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ โอเค ตัวนี้ผมไม่ได้เอาตัวนี้ออกนะครับจะอาจจะดูไม่สนิทเท่าไหร่นะก็ขันเข้าไปนะครับ ง่ายๆเท่านั้นเองครับ โอเค ต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเรามี junction box นะครับ ก็ต่อสายแล้วก็ดึงขึ้นไปต่อด้านบนนะครับถ้าไม่มีก็ต้องนะครับเทเรซินที่สายอย่างดีนะครับโอเค นั่นคือการต่อใช้งานนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เราสามารถแก้ไขได้แบบนี้นะครับ เลือกไฟนะครับที่เป็นแผ่นแบบนี้ไปแปะเลยนะครับ ถ้าไม่มีลิงแบบนี้ซื้อไปเพิ่มนะครับ นี่คือการแก้ปัญหานะครับ เปลี่ยนไฟเบ้า 300 วัตต์แบบนี้ให้เป็น LED นะครับ แล้วพบกับผมปีชาในตอนถัดไปในเทคนิคอื่นๆนะครับ เปลี่ยนนะครับตัวที่มันกินพลังงานออกนะครับ ให้เป็นตัวที่ save พลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายช่วยโลกได้นะครับ จะได้แก้ปัญหาโลกร้อนโอ้โหสุดยอดมากนะครับ พบกับผมปีชาตอนถัดไปนะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ